ต้องขึ้นลิฟต์
ไปลิฟต์แล้วมันจะมุม
ต้องขึ้นลิฟต์ครับ อยู่ห้องรับรองอยู่ชั้น 6 งานอยู่ชั้น 3
เดี๋ยวเราไปที่ชั้น 6 ก่อนนะครับ
ใช่
รีบขึ้นลิฟต์ก่อนนะครับ
ไปที่นั่นเลยนะครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูกี่คนได้กี่คน
ได้10ท่านได้ไหม
โอเค
ฝั่งนี้ได้ค่ะ
โอเค
ฝั่งนี้ได้ค่ะ
อันนี้เลยทนายไปไหนทนาย ทนายก็ยัง นิมนต์นิมนต์เอาพาไปก่อน
ชั้น 3นะคะ
ชั้น 6 ชั้น 6 ครับ
ได้ไหม
นี่เราเข้ามาอยู่ในลิฟต์กันก่อนนะ
ได้ไหม
ย่านกันเลยนะไม่ได้ถ้าดังถ้าร้องแล้ว
ได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว
มันไม่ปิดเลย
ไม่ติดเหรอ
มันหนักเกิน
ได้ไหม
มันต้องร้อง มันต้องร้อง
หนักเกินมาร้องนะ
หนักเกินครับ
ชั้น 3นะคะ
ไปเราเดินไปก็ได้ เอาออกมา เอาให้สื่อเข้าไป ได้ไหม
Overload ครับ overload ครับ
มันไม่ร้องนะไม่ร้องแต่มันไม่ขึ้นไง
Overload ครับ
เสีย เสีย
ชั้น 6 ครับ
มันหายใจลำบาก
เออเขาไม่ร้องหรอก แต่เขาทนนี้
เออมันไม่กล้าร้อง แต่พอท้องแล้วมันจะให้พี่โชคเอา ตกใจ
ไม่ได้ให้เอาจะให้รับ
เดี๋ยวเราไปชั้น6ครับเดี๋ยวหลวงตาอยู่ชั้น6ครับ
ฮะ
หลวงตาอยู่ชั้น6หลวงตาอยู่ชั้น6ครับ
หลวงตาชั้น6
ใช่ใช่ใช่
ไปด้วยไปด้วย
เอามา
ชั้น6ชั้น6
ชั้น6
หลวงตาอยู่ชั้น6ครับ
แล้วหลวงตาอยู่ชั้น6เดี๋ยวเราพาไป หาหลวงตาครับอันนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
อ๋อ อ้าว
ถ่ายทอดเหรอเนาะไม่ถ่ายยังไงก็ถ่ายแต่หลวงตามาแล้ว
เออ
ไปนั่งรอหลวงตาอยู่โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยอยู่หน้าประตู
เนี่ยก็พอดีผมฟังพี่อัดปุ๊บว่า3:30ผมก็เลยเข้าไป
โอเคครับผม
เปลี่ยนไทย แล้วก็ทำงาน มีหนังสือ ทหารเกียรติในทหาร แล้วก็ การใหญ่ เจ้าของเรียน แต่ไม่เจ้าของเมืองโบราณ เขาจะไม่มาเด้ ปกติว่าสุบริมาเด้ว่าจะให้วีระพงษ์วงศิลป์มา แทน ก็เลยได้ยินว่าพี่วงศิลป์ก็มาว่าแต่ จะว่าอะไรมาตัว
ครับ
นะ ต้องไปเมื่อวันที่28
ครับ
จำไว้นะที่ภาพไป เมืองโบราณ สมุทรปราการ คือเขาอยากให้หลวงตาไม่ผ่านใครมาคุยกับ เขาเคารพมาก นะ ตอนนี้เสียร้องเพลงมันแค่ก่อน โอเค
ครับ
หลวงตาพักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลงไป
ครับ
นะโอเค
ท่านแม่ทัพจะคุยกับหลวงตา
ไม่หรอก ดู
ครับผม
ให้ FC เขา
FC เยอะ FC
ขออนุญาตแม่ทัพกับหลวงตาสัมภาษณ์ครับหลวงตา
เฮ้ยตอนมันเป็นคนจีนเคยไปกราบหลวงเอง
เดี๋ยวเป็นคนเอกก็กลับไปว่า
สมัยนั้น เป็นมันคือมันเป็นแม่ทัพน้อย เป็นแม่ทัพดังเลย ตอนนี้รู้สึกว่า ทั่วโลกเลย เพราะว่า ช่วงนี้ ข้างคนจะท่าอะไรนะ วันนั้นไอ้เป็น อยากกราบเท้า อยากกราบเท้าแม่ทัพ ก็เลย ปกติมันไม่กล้าบอกหลวงตา จะจัดงานอะไรนะ
งานเหมือนเอาธงชาติใหญ่
ชาติไทยแล้วก็งาน
ครบรอบ100 ปีสถาปนา
และก็
แล้วก็เกษียณอายุราชการ
วีระบุรุษทหารกล้า อะไรนี่แหละผู้ ทำ อะไรแหละมีหนังสือ มีหนังสือมาด้วย เพราะผ่านทางหลวงตาก็ต้องว่า ต้องมาคุยเอง นะเดี๋ยวผ่านอีกงอีก้อยมันโอ้
มันซับซ้อน
หนังสือ
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวไป ติดต่อออนไลน์ คุณช่วยทำพอเดี๋ยวจะส่งหนังสือให้ เพื่อเข้าไปคุยเลยตาม ตามไปเลย
ก็ต่อไปก็เป็น private zone นะครับเป็นโซนพักเนาะ ของ ท่านหลวงตา รุ่ม ใครอยากอะไร
จัดไว้ห้องนู้นมีคนอยู่ข้างบน